บริษัทขาดเงินขาดทอง ขอเชิญทอฝันมาสัมภาษณ์งานได้เลยครับ สวัสดีครับ ทอฝัน
สวัสดีค่ะ
ทอฝันชื่ออะไรครับ
ทอฝันค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้ทอฝันอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสี่ค่ะ
โอ้โห เสียงเหมือนง่วงนอนจังเลยครับ แล้วทอฝัน ทอฝัน ทอฝัน ทอฝันเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพค่ะ
แล้วทอฝันชอบกินอะไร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 มากที่สุดครับ
กินทุกอย่างที่อยากกินค่ะ
แล้วเวลาว่างชอบทำอะไรครับ
แล้วแต่อยากทำ
โอ้ย แล้วกูจะได้ข้อมูลสักอย่างไหมวะ แล้วทอฝันมาทำงานบริษัทขาดเงินขาดทองของเรา มีความสามารถอะไรบ้างครับ
มีความสามารถทุกอย่างแม้แต่คนยังเทียบไม่ได้
โอ้ย แล้วทอฝันมาทำงานบริษัทเราอยากได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่ครับ
เจ็ดล้าน
มีแค่เจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทเจ็ดร้อยแล้วก็เจ็ดพันครับ เอาอย่างนี้ครับ ถ้าอยากได้เจ็ดล้านมาเป็นเมียประธานไหมครับ
ใครเป็นประธาน
ก็ผมไงครับ ประธานบริษัทขาดเงินขาดทอง
เป็นพนักงานดีกว่าเป็นเมียประธานอีก
แล้วทอฝันว่าประธานบริษัทหล่อหรือเปล่าครับ
ถ้าให้พูดตามตรงเจ็ดสิบยี่สิบ
ครับ โอเคครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าทอฝันจะผ่านการสัมภาษณ์งานไหมนะครับ ผมขอเชิญคุณออกจากบริษัทขาดเงินขาดทองตอนนี้เลยครับ จบการสัมภาษณ์งานครับ
ไร้ประโยชน์